ออเดอร์แรกเปิดมา2ล้านบาทสำหรับผมถือว่าเยอะมากนะครับแทบจะเอาสินค้าที่ผมนำเข้ามากวาดไปหมดสต็อกเลยทีนี้พอส่งสินค้าเขาไปเนี่ยพอถึงดิวจ่ายไม่จ่ายเราก็บัญชีเราก็ตามแล้วตามอีกคุยแล้วก็ติดชึ่งกันอยู่อย่างนั้นยักแย่ยักยันกัน ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่าย จนเป็นปีครับ การเงินผมก็แน่นอนฮะไม่ต้องมีปัญหาตอนเป็นปีแหละครับแค่เขาไม่จ่ายตามดิวผมก็แย่นะครับ2ล้านสำหรับผมนี่คือเยอะมากนะครับเยอะมากๆตอนนั้นนะฮะ แล้วก็หุ้นส่วนตอนนั้นที่มาร่วมเปิดบริษัทด้วยกันเนี่ย นะครับ คือตอนนั้นผมก็ใจดีนะฮะไม่ให้เขาลงเงินเลยสักบาทแล้วผมก็แบ่งหุ้นให้เขานะฮะครึ่งนึงเลยนะฮะให้เขาดูเรื่องการขายอย่างเดียวผมก็คิดว่าเขาก็คงแบบ ไม่ได้คิดถึงองค์กรเท่าไหร่อันนี้ผมขออนุญาตพูดในพอดแคสต์แบบนี้ตรงๆนะผมคิดว่าเขาคิดถึงตัวเขามากกว่าเขาก็บอกว่าเฮ้ย คุณโทมัสคุณอย่าไปฟ้องเขานะเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะต้องทำอะไรร่วมกันเขามันทำไม่ได้นะอะไรเงี้ยผมก็ไม่ฟ้องนะ